สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้ากันได้เลยนะครับมีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามกันด้วยครับติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377ครับกดติดตามช่อง YouTube ร้านา com, พระ .com ผพดล้านพระ .com กดซับะไครกดติดตาม,ต,ต,ามติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับหากพบว่าเก้ครับยินดีคืนเงินแน่นอนครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้านะครับ แร่งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเรามาชมกันเลยครับไม่ทราบชื่อนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อร้านพระ .com 0656471377 สำหรับนะครับท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับมีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจสามารถติดต่อ0 6 5 6 4 7 1 3 7 7นะครับหรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมช่องร้านพระรถยนอมนะครับมีพระเหรียญนะครับพระผงนะครับเนื้อว่านนะครับพระบูชาพระพุทธรูปนะครับมาให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ065ครับ6471377นะครับหรือติดต่อใต้คอมมิชน,นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไก่อนสวัสดีครับไม่ทราบชื่อนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อร้านพระคอม065 6471377 สำหรับนะครับท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับมีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจสามารถติดต่อ0656471377นะครับหรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมช่องร้านพระหลดคอมนะครับมีพระเหรียญนะครับพระผงนะครับเนื้อว่านนะครับพระบูชาพระพุทธรูปนะครับมาให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ065ครับ6471377นะครับหรือติดต่อใต้คอมมิน์นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ